สวัสดีพี่น้องวันนี้พ้อกันแล้วพี่น้องกับซ่องน้องหมวยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้มาร้านเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ยมาซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศทั้งหน้าร้านพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้บ่าวขวัญก็มาร้านเจ๊เกาเหลา
วันมา เจเออมาซื้อเตี๋ยวมาซื้อเตี๋ยว
มาซื้อเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อันผู้ว่ากันลงหนาลงล่างพี่น้องแล้วโลกประสาท
โดย <laughs>
ว่าไปละซื้อเจซื้อเจอไปละบ้า
อันนี้ก็แม่เจ๊เกาเหลาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละแม่เจ๊เกาเหลานี่แหละเป็นโรคประสาทว่าซื้อเจซื้อยังไปละพี่น้องเลย
โดย เป็นโรคประสาทนะ เมื่อนี้บ่าวขวัญก็มาซื้อเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยไปให้น้องมวย แล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นถ่าอยู่หน้าพุ่นแหละ
เรากินอะไรเราสิบรอดเนาะ
ขายดีอยู่บ่เจ๊
เออขายดีอยู่สบายดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ขายของ อันนี้คือร้านเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
เราจองจนบ้า
บรรยากาศตอนเที่ยงๆ
เจ๊ว่าหมรวย
<laughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตัวที่ตัวแดดจะกี่ว่าจังไงเนี่ย
เมื่อนี้บ่าวขวัญกะ
อยากจะกินนั่นแหละหมรวย
มาส่งมังนัดให้แม่เฒ่าบ้านโนนสูงเนาะพี่น้อง มาส่งมังนัดแล้วก็พร้อมมา
สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อกี้กำลังกันจับงู
ร้านเจ๊เกาเหลา <laughs> เพิ่นก็บ่ว่างพี่น้องเอ้ย งานการงานเพิ่นหลายช่วงนี้บ่าวขวัญก็ไคแน่แต่มื้อนี้แม่ใหญ่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเวียกหนักเลยได้มาพี่น้อง เขาเบิ่งพี่น้องวิธีเฮ็ดของเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
เอามาเลยกำลังต้มอยู่พี่น้องเอาข้าวใส่อันเอาไปได้ใส่อันข้าวต้มน้ำซุปแล้วก็เลยแบบว่า
นี่พี่น้อง
อันใส่แก๊สเอาเถอะละหมอมันจะบ่เปลืองค่ะ
โดยถ้าใช้ถ่านมันก็สิเปลืองเนาะเปลือง
แม่น ใส่แก๊สนะสิ
สิไข่กู้อ่ะพี่น้องเอ้ย
ลบลบอันค่าต้นทุนลงไหนพี่น้อง
โดย
เฮาบ่ได้ใส่ไผ่ตลอดเด้บ่ควร
อืม
อันจะเป็นผักบก
อันนี้ก็ผักบุ้งพี่น้องเอ้ยผักบุ้งบ้านเฮาแหละ
คุณแม่ปลูกให้ค่ะ
อืมผักบุ้งเฮาเองพี่น้องเอ้ยเอาตาม
สารติดบ่ได้
สวนตามหยังเฮาเองแหละบ่ได้ซื้อพี่น้อง
แม่น ซื้อมาฝากน้องมวยบ่บ่ควร
แม่นซื้อฝากน้องมวย
ขอบใจบ่ควรได้หลายเด้อที่มาอุดหนุนเด้อ
เลย
แล้วแล้วพี่น้อง
แล้วเลยพี่น้อง
ใส่ถ้วย
โอ้หน้าตาพี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้อง
สี่โมงพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย ให้เจ๊เกาเหลาปรุงให้เลยเด้อ
เอาหมูอะไรบอก
แม่น
ทำนั่งได้
ผู้ติดตามจะคนแหละเจ๊
ได้คนติดตามว่าได้สองพันปลาย
แม่ โอ้ยดีใจน้ำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
บ่าวควันที่แซงหนาเลย
<laughs> ภาพก็อยากมืดจากมั่วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
ที่มาห้องนี้ค่ะเออ
ที่ได้เขาเนี้ยอย่างมันบอก
พี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าร้านค่ะคือคักกันทีเดียว
ค่ะนะ
ลูกค้าว่าซั่น
เขาไม่อยากไปใช้หน้าหน้า
มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลูกสาวสวัสดีป้าลุงนะไม่รู้สบายดีป้าลุง ต้องบอกวันสบายดี
สบายดีป่าลูก
ลูกสาวเนาะนางลงลูกหล่ะ
ลูกสาวเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย น่าฮักอันนี้
นะฮะ เอฟ ซี บนไลน์อยู่ได้
เนย นี่พี่น้องเอื้อยของบ่าวขวัญพี่น้อง นี่
สวัสดีพี่น้อง
มาซื้อหยังเอื้อย
ผมซื้ออาหารให้เป็ดหำ
โอ้พี่น้องเอ้ยเวียกงานการเพิ่นหลายพูนธุรกิจเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดข้าวโต เลี้ยงเป็ด
บ่าวขวัญสะออนเด้
ตอนมาเมื่อเลี้ยง
<laughs>
ถ้ามีเวลาเลี้ยงก็มาเอา
เออ
กำลังผักอยู่สองแม่เด้
ไปได้กล้ากล้า
ก้ากันย่างเติบแล้วเด้คานี่เรา
ได้กล้าได้หยังเลยบ่เออโอ้สิได้ดำเลยเนาะ
ใกล้แล้วแหละจักหน่อยฝนตกมาเนี่ยก็ได้ดำแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว เออ อัน ตกพ่อเลยแต่ว่า
พอแล้วได้หาหกตานี่แหละหน้าบ่หลาย
เออพ่อเลย เฮาตกสามตา
อ๋อ
หน้าหน่อยปีนี่
อืม
เห็ดสองคน
เออสองคนกับเมีย
กับเมียปีนี่ แม่นจักสิรอดหรือบ่รอด
รอดอยู่ดอกกูเป็นยัง
มื้อวานนี้มื้อซืนนี้แม่เป็นนะมื้อซืน
มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หากะมา
นายเอื้อยว่าอยู่เอื้อยโทรไปอยู่
เออ
โทรไปแต่มื้อนั้นพุ่นแหละว่า
อืม
รอเดียว ว่าว่าสิเข้าไปเล่นน้ำอยู่
อืม
แต่ยัง ยังบ่ว่างยังอะไรอยู่
แม่น
คั่วกับเป็ดนี่แหละ
ช่วงนี้ช่วงนี้มันงานการหลายเนาะช่วงเขาหน้าไร่หน้านาอีกอย่างก็
ว่านให้ไปรับจ้างเขา
แม่น
จ้างดำหน้า
เขาหน้าไร่หน้านา
เป็ดหน่อยและเศร้าตู
นี่พี่น้อง
ดูสีสันน่ากินบ่
แล้วเลยพี่น้อง
หมูพี่น้อง
สีมือเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
รับรองแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองย่องเองพี่น้อง
แซ่บแน่นอนนะ ใส่ถุงให้เฮาเลย นี่พี่น้องเอ้ย
เอาทงยางอยู่ทางนี้
มื้อนี้ก็มาเยือนร้านเจ๊เกาเหลา
แม่
บ่าวขวัญก็บ่ได้มี
กะเพิ่นก็มากินได้เลยแบบเนาะแต่เฮาทำเลยเห็นช่องเนาะบอกก่อนเนาะ
แม่น โดย
ก็มาอุดหนุนตลอดมาจ้ะ
ช่วงนี้บ่าวขวัญก็บ่ได้ค่อยมาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจังซั่นจังซี่เด้อมันเวียกงานการก็หลายพี่น้องเอ้ย ครอบครัวบ่าวขวัญก็มีแต่ คือว่าหั่นแหละซ้ำพี่น้องเห็นนั่นแหละ บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮง นี่พี่น้อง
อ่าขอบใจบางคนหลายๆที่พัน
โดย สี่พันกีบพี่น้องเอ้ยนี่
พันกี่
เบิ่งแคปเอาก่อน โดย สวัสดีพี่น้องฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง มาให้แม่ใหญ่กับสาวมวยกินพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง เที่ยงหน้าน้อย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยตอน เที่ยงเที่ยงพี่น้อง ภาพบทสัตว์บุคคลก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แม่ยาย
โดย
กินข้าวกับหยังน้อ
สาวก็มาบ้างสบายดี พี่น้อง
นี่พี่น้องแม่ยาย กินข้าวกับหมากม่วงโอ้ยกินหมากม่วงก็แล้วเนาะบาดนี้
เขาก็มาม่วง มาแล้วก็กินไปมัน
ที่สั่งไว้ว่า เอาพริกอ่อนคุยกะปิ บ่ได้อ่าน
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบอกความบ่ได้อ่านซะ
คืออ่อนนะเธอ
บ่มีกะปิคุย
อืม
โอ้ เป็นได้แหละบ่มีของครบกิน
บ่มีแนวกินอยากกินกับผักม่วง คือสีแซ่บๆอยู่
กินง่ายพี่น้องเอ้ยบอกควันเห็นเพิ่นกินกับมะม่วงกะ บ่แม่นจักซั่นจักซี่ดอกพี่น้อง มันบ่มีของกินเนาะบ้านเฮาก็ได้ เห็นเพิ่นกินจบๆแซ่บๆก็ดีใจพี่น้อง อาหารบ้านเฮามันก็สิมีหยังหลายเนาะนอกจากมะม่วง พวกแกงหน่อไม้พวกอันนะบ่ควันก็ซื้อนี่พี่น้องเอ้ย
เออ ห่วงแกงหน่อไม้ครับแซ่บ
อ่ะพ่อใหญ่ก็เห็นนี่แล้วพี่น้อง
เฮ้ย
นานพ่อใหญ่เห็นหยังนะบาดนี่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยขอโทษกับไฟพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่
มากับมาจากบ้าน
ตำตำคือเมื่อกี้นี่ <laughs> ไม่ใหญ่โอ๊ตหัวบ่ไหว มึงหน้าไม่ใหญ่ด้วยพี่น้อง เพิ่นโอ๊ตหัวบ่ไหว
จบเลยผักมะม่วงนี่ได้มะม่วง ม่วง
โอ้ยพ่อก็มักมะม่วงแม่ก็มักมะม่วงพี่น้องเอ้ยบอกควัน
แม่ คันแม่เพิ่นเอามันทาเพิ่นแม่
มะม่วง มะม่วงต่อนั่งคุณนั่ง
เพิ่นไปเอามันหึบมาทาแข้งทาขาเพิ่น
นั่นละ
คือแดดแทน
เอาออกไป
ตามนั่ง
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้สบายดีสับสบายดีปะลุง กายหักสองตัวเอง
น้องมวยกับเผาก้ากับแม่ใหญ่พี่น้อง
เก็บให้ปวกแกหน่อยมุสาเดี๋ยวมาสิแกให้ปวกแกหน่อยแล้วสู่มันกินแหละ เอาควันเสร็จมาว่ะ กี่เขาวแล้วบ่วะ ยัง บ่อยากว่าซั่น ไม่ปะเขาปะ
แสบพี่น้องเอ้ยสาวมวยนี่ เบิ่งดูหน้าเพิ่นพี่น้องเผาก้า แม่ใหญ่เพิ่นกับเผาน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาหมักม่วงยังคือหน่อยแทน
หมูไก่
มันสิบ่หล่นบ่สั่งไปว่า อะยังก็ เอาหมักเอาหมักพริกอ่อนขุยกะปิมาแหน่เด้อ บ่เห็นอ่านปิดเน็ตอีก สั่งนำบ่ทัน
น้องเดือน
อ่ะเอาแม่ลูก สบายดีเพิ่นแม่ลูก
สบายดีป่ะลุงดู
สบายดีป่าลุงบายดีตามจังน้องเดือนนะเด้อขอมาพูดลงมา
อุ้ยน้องเดือนพี่น้องเอ้ยมือไงแห้งยิงแควให้เบิ่งดู อืมแควน้องเดือน อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ่
โดย
น่ะน้องเดือนมาสอบมึงเลยได้พี่น้องเอ้ย
เราน้อยบ่
เพิ่นบ่มากเพิ่นว่าเพิ่นสิกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่พ่อก็จังบ่ควรจะไปซื้อให้ใหม่
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
ได้จะว่าปาดมันมาทาขาตัวเอง
พอแล้ว
มันเชื่อขวด
ทีนี้แม่คันแห้งแม่เอามือกระล่าง มันปาดมันมาทาขาพุ่น
มันมันล่างมันก็บออกเลยคันบ่เอามันสูงใส่
เขาใส่สบู่ผักแน่
เอาสูงใส่
ขนาดคันแห้งใส่เก้าจน
กินข้าวพี่น้องเอ้ยหวาน
เออได้กินอยู่ลูกได้กิน
ตอนตอนเอาหมวก เอาสวยมา
กิน
อยู่
ก่อน
เที่ยงกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยมาสักก่อนลูกหล่ะ
กินข้าวกับเจียว
มีแต่ลูกๆหลานๆพี่น้องเอ้ยอยู่
เอาแม่แม่
มาอยู่มากินนำกันนี่พี่น้อง
เอาแบ่งกันเลย ดูจะช่วย นี่ตีให้กัน
ว่าโทห่านได้ก่อนนี่เฮ้ย
เจ๊เกาเหลา
ห่านเจเกาเหลาคนไห้พักคือสมลายแท้
หายพิเศษเพิ่นว่า
อืม
ขอขอบใจเจ๊เกาเหลาหลายๆ
คุณลายๆเด้อย่าเอ้ย ให้พิเศษเพิ่นว่าบ่พิเศษอิหยังแต่ว่าลืมบักพริกยังเสียดายบักพริกกับ
พอแล้วมึงอ่ะ พอแล้วเอาน้ำใส่กับเอาก้อยมือใส่
ไปสอบคอยทักว่ามีอาการกินก็กินไป
กะปิอยู่
กินอาหารเล็กน้อยเขาคนละอันกันอาหาร
เลย
เอออะ
กันเขาไปบอกกิน
แบ่งสองถ้วยแล้วแม่
ไม่ใช่ขอแต่สิใจหรอก
มาขอโทษอืม
โดนๆได้กินกันเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศนั่นนี่แหละ
ผักกิน
เฮาก็มันสิได้กินคู่มื้อเนาะพี่น้องเตี๋ยวนี่ก็บ่แม่นราคาถูกๆราคาแพงพี่น้องเอ้ย
ถ้วยสี่สิบบาทบ่
กินข้าว
ถ้วยหนึ่งก็สี่สิบบาทเฮาก็บ่ได้กินกันบ่อยๆ โดนๆจะได้กินกันเทื่อหนึ่ง น่ะน้องเดือนว่าอย่าเอาหลายย่านกินบ่เบิดว่าซั่น
กินข้าวผู้ชมมีสองสิบ
น้ำ
อืมน้องเดือนกินเตี๋ยว
อ๋อ
แม่ไอ้นั่งมัน แม่เราไล่อยู่ที่
กินพอกิน
อืมกินน่ามี
เลย
มาป้า
ปูน้องแค้นนะได้ข้างเดียวพอ
มันก็บ่ ยังไม่กินเนาะ
ยังมี
เขาอยากสูดมันหอนอากาศหอน
ซื้อ
เพราะ
แต่ก็เย็น
ปู ปูเพิ่นได้ข้างเดียวน่ะ
อืม
แม่ใหญ่เพิ่นหิวข้าวแห้งเลยนำกับมะม่วงก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่าวขวัญเอามาสะเกินไป
ฮะ
เอาใส่บ่ได้
มัน
ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบ่าวขวัญก็เวียกหลาย
ได้เลยนะ
หลังจากที่เอามังนัดไปให้แม่ย่าบ้านโนนสูงแล้วก็แวะมาซื้อบ่าวขวัญกับข้าวแต่ก็บ่ทันก็ ต้องขอโทษขออภัย ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแหละมาทันแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็บ่เว้าหลายอย่าห่างก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
อ่าสบายด
สบายดีี
สุขู